นั่นเองจบ อ่ะ
กลับบ้านนอน
ต่ออันนี้ก็คือการแบ่งกลุ่มอันดับนะครับกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยเป็นยังไงนะฮะ
งงเลยไม่รู้
ซึ่ง การแบ่งเป็นกลุ่มเฉพาะอย่างที่บอกเนี่ยอย่างการแบ่งจากทีวีฟรีทีวีมาเป็นทีวีดาวเทียมเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบเหมือนกับ
ของช่อง 9ไง
ไม่ประมาณนั้นแหละพอละอันนี้มันอันนี้แต่ไม่เกี่ยวกันโอเคจบต่อมาทฤษฎีที่
จบแล้วต่อมา
พูดโอเคทฤษฎีที่6ครับเอียงลงหน่อยนะพลิก
เอียง
เอียงเอียงว่าที่ไม่พอ
อยู่ตรงไหนวะ
นี่ไง
ทฤษฎี
โอ้โห
ที่มันไม่พอ
เลขคนหรือเลขหนึ่ง
ทฤษฎีที่6
ทฤษฎีเยอะมากเลย
ทฤษฎีที่6
ออก
ทฤษฎีชาวปัญญาของ
อะไรออกว่าไง
เคสเตล เคสเตล
เกสซอย
อะไรวะ เป็นชาวปัญญาที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้วก็ชาวปัญญาจากการเรียนรู้จากและประสบการณ์ก็คือว่า
มันแคททองไม่ใช่เหรอ
ไอ้แคทไอ้คนไอ้แคทเตลเนี่ยคนเนี้ยเขาแบบว่าเขาไม่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ออกเสียงใหม่
มันไม่จำเป็นจะต้องมีแบบทดสอบใดๆแต่ว่าชาวปัญญาของคนเนี่ยมันเกิดจาก พันธุกรรมกับประสบการณ์ที่ได้รับ ทำให้คนฉลาดขึ้น
เป็นคนทำ
ใช่อันนี้ก็ทำเยอะจบแล้วครับแล้วก็ ช่างภาพครับช่างภาพช่างภาพครับเราจะลาแล้ว เดี๋ยวยังไม่จบมีสมองอีก
เฮ้ยสมองนิดเดียว
มีอะไรบ้าง
สมองน้อย เกี่ยวกับพวกว่าการแบบยังไงอะเกี่ยวกับพวกไอการทำงานของสมองอะพวกก้านสมองอะไรพวกนี้มีนิดเดียวแล้วก็พวกที่ใช้ความจำด้านคำนวณจินตนาการ
มาเฉลยให้ เดี๋ยวเขาเขียนให้
นี่
ก็กูโพสต์ว่ากูรู้สึก
สมองก็ออกด้วยนะครับสมอง
เยอะไหมคะ
มาดู
เสียงครับ
ก็อ๋องเหยียบขี้ครับ
ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล คืนนี้มันจะดึกไหม จะทุ่มแล้วครึ่งชั่วโมงเลย สมองนะครับ สมองที่เราจะมาดูกันก็คือก้านสมองดูก้านสมองก่อนก้านสมองเนี่ย เป็นโอ้อันนี้จะแบบจดแบบเละเทะมากเลยนะรู้สึก
เฮ้ยเอาให้อันหนึ่งขอใบหนึ่ง
ก้านสมองเนี่ยเป็นสมองที่
เก่าแก่ที่สุดก้านสมองนี่เป็นสมองที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์เลยนะคะค่ะ
แล้วก็เป็นก้านสมองเป็นส่วนที่จัดการเรียงลำดับเรียงเกี่ยวกับการเรียนรู้ด้านความกลัวความโกรธอะไรเงี้ย
ก็คือความรู้สึกทางอารมณ์ก็คือ
ไม่ใช่อารมณ์นี่คือจะมาเป็นสมองส่วนกลางนะ
ก็นั่นแหละพอเรามีอารมณ์ใช่ไหมเราก็จะส่งไปทางสมองมันก็จะ นั่นแหละ
สมองส่วนกลางเนี่ยจะเป็นส่วนที่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ควบคุมการแสดงออกทางกายให้เหมาะกับความรู้สึกและคิดตามความรู้สึกเป็นสมองที่มีเฉพาะในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
มนุษย์เนี่ยค่ะ
ใช่แล้วส่วนสมองส่วนกลางมันก็แยกไปอีกแยกไปเป็น
ไฮโป
ไฮโปทาลามัสควบคุมความหิวกระหาย
ฮิปโปแคมปัส
ความทรงจำอะไรวะเนี่ย
อาบิคา
อะมิคาร่าหรือเปล่าถ้ามันอามีเนี่ยคือจำไว้แค่นี้จำคำหน้าไว้
แล้วก็
เป็นสมองที่ อะมิกเขาไม่ใช่อะมิกดาร่ากับทาลามัสเป็นเกี่ยวกับความอารมณ์แล้วกันเราจำไว้แค่นี้
อามิกดาลา
ดาร่าจะเพาะออกไหมอันไหนเพาะกว่าก็จำนะ สมองส่วนใหญ่ครับสมองส่วนใหญ่เป็นส่วนที่
ไฮโปคือหิวนะคะโปรหิว ไฮโปคือหิว
ไหน
เป็นสมองในส่วนของการคิดวิเคราะห์ครับสมองส่วนใหญ่
มันคือตัวช่วยในการจ
ไหนอะไหนอะ
อ๋อฮิปโปใช่ไหมหมายถึงฮิปโป
ฮิปโปความจำค่ะ
บอกตรงว่า
แต่นี้อย่างไรก็ตามครับก็คือว่าสมองที่เขาให้จำหลักๆคือสมองใหญ่เนี่ยเป็นสมองส่วนคิดลิมบิกเป็นสมองส่วนหยาบ
แม่งพาเพื่อน
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เขาพูดแล้วเป็นหลักการจำของท่านนะฮะ
อันนี้เป็นหลักการจำนะคะใครไม่ฟังจะ
สมองส่วนใหญ่สมองส่วนใหญ่เป็นสมองส่วนคิดลิมบิกสมองส่วนหยาบลิมบิกก็คือส่วนกลางนั่นเองเป็นสมองส่วนหยาบมันก็มีอยู่สองอย่างนั่นเองจบครับ
จบค่ะ
แล้วก็มีสารเคมีในสมองกลุ่มพวกกระตุ้นสมองก็จะมีพวก ที่อะไรเนี่ย
ไหนดูดิ
ซีโรโทนินทำให้ใจสงบเอนโดรฟินความสุข
โดพาเมียน
โดพาไมน์ความรู้สึกนึกคิดแล้วก็กลุ่มกดการทำงานก็คืออะดรีนาลีน
อ๋อ
อะดรีนาลีน
อะดรีนาลีน
มีแต่อะดรีนาลีนไอ้นี่อะดรีนาลีน
เป็นกลุ่มกดการทำงานเป็นกลุ่มกดนั่นแหละความเครียดแล้วกัน
คือนี่นอนที่แล้วก็
พลิกมาด้านหลังครับ
มีต่อ
อันนี้สมองส่วนอะไรวะอยากเหรอ
เอาให้ครบ
ลิปปิกยาค่ะ
สมองเนี่ยใช้งานมากยิ่งแข็งแรงนะฮะที่บอก
เหมือนในนั้นใช้หมาก
ใช้เยอะๆใช้เยอะๆสมองมีแรงให้ใช้เยอะๆส่วนสมองนั้นจะวิวัฒนาการอยู่ในช่วงของวัยเด็กทารกแล้วก็วัยรุ่นจะเป็นช่วงที่เขาที่พัฒนาการสูงมากแล้วก็หลักการพัฒนาเซลล์สมองที่สำคัญก็คือ
ตอบอังกฤษ
บางทีอาจจะเป็นอะไรเป็นต้นทุนที่ได้รับจากบรรพบุรุษนี่คือพันธุกรรมนั่นเองแล้วก็ได้รับการฝึกฝนจากบรรพบุรุษ การเจริญเติบโตด้านอารมณ์อยู่ในช่วงวัยรุ่น แล้วก็สมองเติบโตเต็มที่ในอายุ 25 ซึ่งตอนนี้สมองเราถือว่ายังไม่โตเต็มที่
บวมอ่ะ
ยังมีเวลาให้เราเรียนรู้
สามารถฉลาดได้
ยังสามารถฉลาดได้ใครที่ยังโง่อยู่ยังสามารถฉลาดได้
โอ้ยตายแล้ว รู้สึกมันเลย
แล้วก็หน้าที่ของสมองเนี่ยก็คือสร้างจินตนาการจากที่เขาขอโทษทีอันนี้จดไม่หมด
จาก
จากอะไรอ่ะจากอะไร
จากอะไรไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ้าว
ก็ตัดออกไปเป็น
จากการสร้างจินตนาการ
หน้าที่ของสมองคือ1สร้างจินตนาการ2ตอบสนองต่ออารมณ์3ตัดสินใจวางแผน4เป็นส่วนเป็นมีหน้าที่ในการคิดในด้านของภาษาและก็การคำนวณ
จากสิ่งแวดล้อม
เป็นหน้าที่ก็คือใช้ความจำด้วยแล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์ต่อสังคมก็เป็นส่วนที่สมองสั่งการด้วยเหมือนกันจบแล้วครับ
เย้
จบแล้ว
แล้ว
และคุณผู้ชมครับกล้องหันมาทางผมนิดนึงฮะ
โอ้ย
การสอบจิตวิทยาก็เป็นการสอบวิชาสุดท้ายในวันศุกร์หลังจากที่สอบเสร็จก็หวังว่า ผมก็ประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะฮะว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะไปตัดผมที่สยามพารากอนหรือที่ใดก็ตามแต่นะฮะหรือจะไปดูหนังจะดูพระนเรศวรหรือว่าจะไปดูอะไรอะไรคนโกงตายไม่ตายเลยก็สามารถชวน Tanpisit ไปได้นะครับ
โอ้ย
จะไม่เบียดเบียนปัจจัยแต่อย่างใด ก็เป็นแค่คำหยาบไปเท่านั้นและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถาม อะไรหลายๆอย่างว่าอะไรยังไงก็ขอให้อีเมลมาได้ครับที่ feedback
ไทยพีบีเอส
@thaipbs.org อะไรไม่ใช่ว่าไปและสำหรับ
แล้วคุณพูดทำไม
เพื่อนคนไหนนะครับที่ ต้องการที่จะประทับใจเค้กชิ้นนี้มากเลยนะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ ที่ Facebook ของฮันนอย
ค่ะฮานอยฮานอย
แล้วก็ใครที่ประทับใจจริงๆแต่ไม่อยากซื้อ DVD เนี่ยก็สามารถโอนตังนะครับเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์
สาขาชลบุรี
คือ สาขาโลตัสชลบุรีเลขที่บัญชี 00-09099999 นะฮะชื่อบัญชี Tanpisit Lerdbamrungchai ครับและวันนี้นะฮะเราจะลากันไปด้วย มิวสิกวิดีโอนะครับคันหัวของคันชื่อเพลงนะฮะคันหัวจิตวิทยาโดยฮันนอยครับไปเชิญชมฮะ
คันหัวค่ะ
ว่าไม่รู้เป็นอะไร ติววิทยายังไงก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างใน ไม่รู้ทำไมคนลุกทุกที แม่จ้า อาจารย์ปอมให้หนูหน่อย ไม่งั้นต้องคอยเกาอยู่อย่างนี้ ปอตอนเด็กๆหนูไม่เคยคันสักที มาเรียนเนชั่นได้แค่ครึ่งนาที หนูเริ่มมีอาการคันคัน